The Truth เจาะลึกจริง
นาโต้ยูเครนเงิบ วักเนอร์พบคลังแสงใต้ดินยาว ห้า กิโลเมตร แอบสะสมจะใช้บุกครั้งใหญ่ แต่ถูกตลบหลังทำลายทิ้งในวันเดียว จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน หกหก มีรายงานว่ากองทัพยูเครนทำการฝึกซ้อมรบในสถานที่แห่งหนึ่งใกล้กับแคว้นซาปอริเซีย ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปฏิบัติการรุกโต้กลับกองทัพรัสเซียในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะมาถึง ต่อมาเมื่อวานนี้ หนึ่ง พฤษภาคม หกหก Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่ยูเครนจะโต้กลับรัสเซียโดยบอกว่าฝ่ายนาโต้วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมราว ห้าร้อย ดวงแล้วก็ประเมินว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมานี้กองทัพรัสเซียก็ได้ใช้วิธีการทางวิศวกรรมทางทหารสร้างแนวป้องกันที่สลับซับซ้อนหลายแนวขยายออกไปหลายร้อยกิโลเมตรในแคว้นซาปอริเซียเช่นสนามเพลาะทุ่นระเบิดคูลึกต่อต้านรถถังแท่นปูนเหลี่ยมที่แคว้นนี้ติดทะเลอาซอฟที่เมืองเอกก็คือเมลิโตโปลจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่กองกำลังผสมที่เตรียมไว้ เก้า กองพลน้อยราว สามหมื่นหกพัน นายและอาวุธที่ไม่เพียงพอจะเจาะทะลุไปได้ทางรัสเซียจะตอบโต้อย่างน่าตกตะลึงครั้งใหญ่สร้างความสูญเสียต่อกองกำลังผสมที่กำลังประสบปัญหาขาดแคลนและไม่ได้รับลูกปืนใหญ่จากนาโต้อย่างเพียงพอที่ขมขื่นใจก็คือคุณภาพของลูกปืนใหญ่ที่ผลิตจากปากีสถานที่ไม่สามารถใช้กับปืนใหญ่ของชาติตะวันตกหลายยี่ห้อได้เมื่อทหารฝืนยิงก็จะเกิดการระเบิดปืนใหญ่แตกพังกระจายยิ่งทำให้สถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่แล้วแย่หนักลงไปอีกกลาโหมยูเครนอ้างว่าขีปนาวุธร่อนคาลิเบอร์และ เค เอช ห้าสิบห้า ของรัสเซียผลิตช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงถึงศักยภาพการผลิตอาวุธใหม่ของอุตสาหกรรมทางทหารรัสเซียที่มีศักยภาพมากกว่าของนาโต้วันก่อนกองกำลังผสมได้ใช้โดรนพาณิชย์ดัดแปลงโจมตีคลังน้ำมันสี่ที่ที่เมืองท่าเซวัสโทโพลแคว้นไครเมียแต่ไม่มีใครบาดเจ็บและดับเพลิงได้อย่างรวดเร็วประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนคุยโวกับสื่อว่ารัสเซียเป็นรัฐขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแกร่งจะต้องแตกดินแดนรัสเซียออกเป็นรัฐเล็กๆล่าสุดกองทัพรัสเซียเปิดการโจมตีอย่างรุนแรงสุดขั้วอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ตู เก้าสิบห้า จำนวน สิบเจ็ด ลำยิงขีปนาวุธร่อนระยะไกล เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากทะเลแคริบเบียนระยะ สองพัน กิโลเมตรเวลาเดียวกันเรือรบอีก สิบเอ็ด ลำยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์พร้อมกับเรือดำน้ำสองลำในทะเลดำปล่อยโดรนพลีชีพจีรันสองออกมาพร้อมกันโจมตีเป้าหมายทั่วยูเครนเกิดการระเบิดและก็ไฟไหม้ขนาดใหญ่ระบบป้องกันภัยทางอากาศมหาเทพทั้งหลายหลับสนิทและสกัดไม่ได้ที่พังยับก็คือศูนย์การขนส่งของกองกำลังผสมในพาโวกาดแคว้นดนีโปรเปตอฟภาคกลางที่นี่เป็นศูนย์ขนส่งทางรถไฟลำเลียงมาจากชาตินาโต้ จะเป็นองค์กรอุตสาหกรรมทหาร อาคารคลังเก็บจรวดและกระสุนที่ใหญ่มาก มีโกดังทางทหารและก็มีที่จอดรถยุทโธปกรณ์เทพมากมหาศาลกว่า สองร้อย ตัน น้ำมันเชื้อเพลิงจำนวนมาก การโจมตีด้วยขีปนาวุธจำนวน เจ็ด ลูก เกิดการระเบิดของอาวุธเทพเหล่านั้นขนาดใหญ่ อาคารต่างๆประมาณ หนึ่งร้อย หลังพังราบเป็นบริเวณกว้าง สถานที่โกดังเก็บอาวุธอื่นๆก็พังหมดสิ้นเช่นกัน ทำให้ท้องฟ้ามืดลงอย่างฉับพลัน ช่วงนี้โดรนพลีชีพแลนเซตสามรัสเซียมีการใช้จำนวนมากขึ้นอย่างผิดปกติ โจมตีทำลายอุปกรณ์ทางทหารของชาติตะวันตก สิ่งที่จะหยุดอาวุธแม่นยำและมีประสิทธิภาพจนไม่สามารถบินต่อไปได้ก็คือต้องใช้รถถังรถหุ้มเกราะระบบต่อต้านอากาศยานให้โดรนชนิดนี้พุ่งกระแทกชนอย่างจังจึงจะหยุดมันได้ นักรบวากเนอร์ยังค้นพบคลังแสงอาวุธขนาดใหญ่ใต้ดินลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ในเหมืองใกล้กับโซเลดาโดยคลังอาวุธยาว ห้า กิโลเมตรนี้เก็บกระสุนและอาวุธถึง ยี่สิบแปด แห่ง วิเคราะห์ว่ายูเครนและนาโต้ทยอยขนอาวุธมาสะสมหลายเดือน เพราะเตรียมเอาไว้บุกรัสเซียครั้งใหญ่ในช่วงพฤษภาคม หกหก เป็นต้นไป บัดนี้ก็ได้ถูกระเบิดทำลายทิ้งในวันเดียวไปแล้ว คงต้องเริ่มนับหนึ่งผลิตและตะเวนหาซื้ออาวุธเทพกันใหม่อีกครั้ง นักรบวากเนอร์ยังปล่อยข่าวลับลวงพรางที่เคยใช้ได้ผลมาตลอดอีกว่าขาดแคลนอาวุธเพื่อทำให้ข้าศึกประมาทและหลงกลส่งกำลังพลมาให้ทำลายทิ้งง่ายๆในเครื่องบดเนื้อโดยไม่ต้องออกแรงมาก เพราะแท้ที่จริงแล้วพวกเขาพบคลังแสงอาวุธใต้ดินขนาดมหึมา สามารถขนขึ้นลิฟต์มาใช้สู้รบบนพื้นดินได้อีกเป็นเวลานาน ผนวกกับอาวุธหน่วยต่างๆขนไปยังแนวหน้าไม่ขาดสาย แม่ทัพต้องไม่หน่ายกลศึกพลิกแพลงฉันใด การทำให้ฝ่ายตรงข้ามไขว้เขวหลงกลจนติดกับดักก็คือกลศึกที่มีประสิทธิภาพฉันนั้นแน่นอน
ถึงคิวฟินแลนด์ ยั่วยุรัสเซียให้สหรัฐตั้งฐานทัพ ติดระบบขีปนาวุธจ่อยิงใส่มอสโก จับตาถูกถล่มหายซ้ำรอยยูเครน จากกรณีเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่า ฟินแลนด์ได้เป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้อย่างเป็นทางการ นับเป็นเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงครั้งสำคัญของยุโรปท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน ล่าสุดวันนี้วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่ฟินแลนด์อนุญาตให้สหรัฐเข้ามาตั้งฐานทัพและติดตั้งระบบขีปนาวุธที่ชายแดนรัสเซีย โดยบอกว่าฟินแลนด์ชาติสมาชิกนาโต้หมาดๆเพิ่มงบประมาณทางทหารอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และเร่งเกณฑ์ทหารนำเสนอดินแดนที่มีความสุขในโลกให้เป็นคิวสงครามต่อจากยูเครน โดยจะอนุญาตให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพและระบบขีปนาวุธยิงใส่รัสเซีย โดยกองทัพสหรัฐจะมีสิทธิ์เต็มที่จะอยู่ในฟินแลนด์ ฝึกทางทหาร บังคับบัญชากองทัพ ใช้ยุทโธปกรณ์ทางทหารของสหรัฐติดตั้งติดชายแดนของรัสเซีย ล่าสุดประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ ผู้นำฟิลิปปินส์ถูกเรียกตัวให้ไปรายงานกับประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำสหรัฐเป็นครั้งแรกของผู้นำฟิลิปปินส์รายนี้ เขาให้คำมั่นที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับสหรัฐ แม้ว่ามาโกส จูเนียร์จะอ้างต่อสาธารณะหลายครั้งว่าฟิลิปปินส์จะดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขามีแนวโน้มเอียงจะเป็นปฏิปักษ์ต่อจีน เพราะรู้ว่าฟิลิปปินส์มีความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับเอเชียและแปซิฟิกของสหรัฐที่พยายามจะเพิ่มอิทธิพลในภูมิภาคอาเซียน สหรัฐเปย์เงินมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหารในพื้นที่ฐานทัพ เก้า แห่งในฟิลิปปินส์ กองทัพสหรัฐจะสามารถสร้างฐานที่มั่นคงทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ ขยายการควบคุมไปยังทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวันได้ วิเคราะห์ว่าสมรภูมิยูเครนนั้นหมดอนาคตเข็นไม่ขึ้นสำหรับนาโต้ เพราะกำลังพลและอาวุธหมดสิ้นเปลืองไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ดินแดนอะไรคืนมาเลย แถมเสียเพิ่มใหม่รายวัน แต่ฟิลิปปินส์ยังมีอาวุธซื้อตุนไว้มากการเงินยังดีไม่ถังแตก อาสาลัดคิวโปแลนด์ ดังนั้นจึงมีความเหมาะสมด้วยปัจจัยทั้งปวง ที่จะเกิดมหาสงครามใหญ่กับรัสเซีย ลอยแพยูเครนให้สหภาพยุโรปรับเซ้งกิจการสงครามต่อ หันมาปั่นฟินแลนด์ทำสงครามกับรัสเซีย แล้วปั่นฟิลิปปินส์กับชาติอาเซียนที่เปลี่ยนรัฐบาลเป็นพวก ผลงานไม่มี อ้างอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย ประชาชนในอาเซียนชาติใดต้องการ หาเหาใส่หัว เลือกนักการเมืองโปรสหรัฐก็จะจัดสงครามให้สมใจ ชาติยังมีทรัพยากรเหลือจากรัฐบาลเดิมสะสมไว้มาก บ้านเมืองยังสวยงาม พลเมืองชายวัยรุ่นยังสามารถเกณฑ์ทหารเพิ่มได้อีกหลายล้านคน สหรัฐจะมายืนเคียงข้างเสมอส่งออกประชาธิปไตยขีปนาวุธพิสัยกลาง ติดตั้งยิงใส่จีน ด้านหลังให้เป็นยูเครนภาคสอง ย่อมฟินกว่ายูเครนภาคหนึ่งที่ย่อยยับไปแล้วตะวันตกเทยูเครนฟาดเป็นเหวลึกให้เงินและอาวุธไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ ขณะนายพลสหรัฐซัดยังไม่มีทางชนะรัสเซียในการโต้กลับจากกรณีเมื่อวานนี้ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ Top Core ได้มีการรายงานว่าตะวันตกกำลังหาทางเพื่อจะหลบหนีจากยูเครน ขณะที่เคียฟต้องการจะสู้ต่อไป การต่อสู้ในยูเครนจะไม่ยุติในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้เคียฟมีโอกาสทุกอย่างในการดำเนินการทั้งรุกและรับขีดความสามารถของกองทัพยูเครนเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับฉากหลังของเสบียงอาวุธจากพันธมิตร แต่ฝ่ายยูเครนจะยังไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเมืองและการทหารได้ในช่วงเวลานี้สิ่งนี้ได้รับการประกาศโดยประธานคณะเสนาธิการร่วมนายพลมาร์คมิลลีของกองทัพสหรัฐควรสังเกตว่าในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายตะวันตกและสื่อต่างๆได้มีการแจ้งให้ประชาคมโลกทราบอย่างสม่ำเสมอเกี่ยวกับขั้นตอนสุดท้ายของการเตรียมการสำหรับการรุกตามแผนของกองทัพยูเครนต่อกองทัพสหพันธรัฐรัสเซียหากสัปดาห์ที่แล้วเพนตากอนรายงานว่าคำขอทั้งหมดจากยูเครนได้รับความพึงพอใจ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กระทรวงการทหารสหรัฐอ้างว่าเคียฟได้รับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทุกสิ่งที่ร้องขอ ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยูเครนที่มีความสม่ำเสมอไม่น้อยระบุว่าพวกเขาต้องการอุปกรณ์และกระสุนที่หลากหลายมากขึ้น และตอนนี้พวกเขากำลังพูดถึงสภาพอากาศที่กำลังมีฝนตกซึ่งขัดขวางการรุก ดังนั้นฝ่ายตะวันตกซึ่งเรียกร้องให้เริ่มการรุก แต่เคียฟซึ่งพยายามที่จะเลื่อนการรุกออกไปตะวันตกได้มีการลงทุนไปแล้วหลายหมื่นล้านดอลลาร์และยูโรเพื่อสนับสนุนยูเครนและจำเป็นต้องแสดงให้ประชากรผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและผู้เสียภาษีของตนรู้ว่าเงินของพวกเขาหายไปไหนในขณะเดียวกันทีมของเซเลนสกี้ก็ไม่รีบร้อนตอนนี้พวกเขากำลังวุ่นอยู่กับการทำลายโบสถ์ออร์โธดอกซ์ยูเครนและก็มีการกวาดล้างฝ่ายต่อต้านเพื่อให้เขาสามารถปกครองได้นานที่สุดตะวันตกได้เริ่มเข้าใจแล้วว่ายูเครนเป็นเหวลึกไม่ว่าคุณจะให้เงินและอาวุธไปเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอเสมอดังนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายตะวันตกจะตระหนักในไม่ช้าว่าสินทรัพย์นี้ในการควบคุมของเซเลนสกี้และการลงทุนในรูปแบบของความช่วยเหลือที่มอบให้ควรจะถูกตัดออกเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่องแม้ว่าเคียฟจะดูเหมือนกระเป๋าเดินทางที่ไม่มีหูหิ้วแต่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับชาวตะวันตกที่จะสนับสนุนต่อไปแต่ก็มีการลงทุนไปมากแล้วและน่าเสียดายที่ต้องเลิกใช้แต่ความเข้าใจจะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนื่องจากทางการยูเครนเองจะผลักดันให้พันธมิตรทำสิ่งนี้เซเลนสกี้กล่าวสุนทรพจน์อีก สองสาม ครั้งในรัฐสภาบางแห่งผ่านวิดีโอลิงก์ซึ่งเขาจะบอกว่าอารยธรรมตะวันตกทั้งหมดเป็นหนี้บุญคุณของชาวยูเครนและบางคนจะสูญเสียความกังวลใจต่อสาธารณชนในตะวันตกหลังจากนั้นก็จะเกิดผลกระทบแบบโดมิโน ในขณะที่พวกเขาพยายามที่จะเงียบอยู่นั้น แต่แนวกั้นแห่งนี้จะพังทลายจากขยะที่สะสมอยู่อย่างแน่นอน ฝั่งตะวันตกสงสัยว่าทุกอย่างจะจบลงอย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงเตรียมทางนี้ไว้ล่วงหน้า การประชุมรัมสไตน์ สิบเอ็ด ครั้งล่าสุดแสดงให้เห็นว่าเริ่มยากขึ้นสำหรับกลุ่มรัสโซโฟเบียที่จะบังคับให้ ห้าสิบ ประเทศแยกออกจากความต้องการของเคียฟ ซึ่งกำลังเทโคลนใส่พวกเขา ความล้มเหลวของการรุกรานของยูเครนอาจเป็นโอกาสสำหรับนักการเมืองสายกลางในตะวันตกที่จะยึดความคิดริเริ่มและบังคับให้ยูเครนเจรจากับรัสเซีย